มันทำให้ผู้คน 20 ล้านคนเข้าสู่ระบบตรงเวลาทุกวัน แม้ว่าคุณจะไม่ได้เล่นมัน คุณต้องเคยเห็นมันในวิดีโอสั้น Delta Force ใช้งานได้จริง มีทักษะ มีทุกฉากที่คนไม่ดีทำ แม้กระทั่งได้ยิน BGM บางเพลง ภาพจะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติในหัวของคุณ มันมีเสน่ห์อะไร ที่ทำให้คนนับล้านคลั่งไคล้ได้ นี่คือวิธีการเล่นของมัน สามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้ โหมดการขุดทอง โหมดสนามรบ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ที่นี่เราจะเน้นไปที่ที่ได้รับความนิยมสูงสุด โหมดการขุดทองที่มีผู้เล่นมากที่สุด เขตพายุ โหมดนี้สามารถสรุปได้ด้วย 3 คำ คือค้นหาต่อสู้ถอนตัว ความแตกต่างจาก Battle Royale คือ การขุดทองสามารถนำสิ่งของออกไปได้ คุณสามารถรวบรวมทรัพยากรและถอนตัวได้ คุณสามารถดักจับผู้เล่นคนอื่นได้ คุณยังสามารถโจมตีและกวาดล้างแผนที่ได้ ตราบใดที่คุณถอนตัวสำเร็จ อุปกรณ์จะเป็นของคุณ คุณสามารถนำมันเข้ามาใช้ในเกมถัดไปได้ ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่คุณเริ่มต้น ทุกครั้งที่คุณถอนตัว คือการแลกเปลี่ยนระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทน แต่ผมต้องบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเล่นเขตพายุไม่ใช่การถูกซุ่มโจมตี แต่เป็นความล่าช้าของคีย์บอร์ด มีหลายครั้งที่ผมกำลังเก็บของ เพราะคีย์บอร์ดตอบสนองช้า เพื่อนร่วมทีมของผมก็เลยแซงหน้าไป หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาใช้คีย์บอร์ด Gaming Mechanical Qingyu 98 Pro Layout 98 คีย์น้ำหนักเบา 20 รูปแบบแสงที่ตั้งไว้ล่วงหน้า ปุ่ม 5 ด้านเต็ม ปุ่มกดแบบใช้ความร้อนเพิ่มอีกหนึ่งเสียงปลาย Go Hi-Fi พร้อมโครงสร้าง gasket ในขณะที่มอบประสิทธิภาพระดับ e-sport ยังสามารถมอบให้กับผู้เล่น ภาพเสียงสัมผัส มอบประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสขั้นสูงสุด 3 มิติ สบายเหมือนลมฤดูใบไม้ผลิพัดผ่านทะเลสาบลูกูฮูเหมือนฝนฤดูใบไม้ร่วงที่ชุ่มฉ่ำทุ่งผักกาด ดังที่ทราบกันดี กิ้งไคฮองมีชื่อเสียงในกลุ่มผู้เล่นฮาร์ดแวร์และผลิตภัณฑ์ระบบ มีการรับรู้และความไว้วางใจที่ดี รับประกัน DNA e-sport ของตน ที่ถ่ายโอนไปยังอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมอบประสิทธิภาพและคุณภาพการรับประกันที่เป็นมืออาชีพ อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงที่สมดุลอย่างประณีตนี้ คือการเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการปรับปรุงประสบการณ์และการไต่อันดับ ต่อไปนี้คือประสบการณ์สุดฟิน 5 อันดับแรก อันดับ 5 คนที่ถูกเลือก ความฟินในตอนที่ได้ของคุณที่รู้ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เรดไวได้มา ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ถูกเลือก อย่างไรก็ตามความสุขนี้ยังขึ้นอยู่กับขนาดของประกันของคุณด้วย ถ้าประกันใหญ่พอ คุณจะกลายเป็นนักรบผู้กล้าหาญทันที อยู่ไม่ได้ กลายเป็นคนตัดอย่างรวดเร็ว ฉันต้องรอด อันดับ 4 ฉันเป็นคนไม่ดี เชื่อว่าผู้เล่นจำนวนมาก ไม่มากก็น้อยเคยเจอคนเลว ไม่ว่าจะเป็นคนตัดเท้าที่เขื่อน หรือการพนันลูกบอลสำหรับที่พักแขนของทหารอวกาศ แค่เจอครั้งเดียว ก็พูดถึงทั้งวันได้ ตามหลักการของสิ่งที่เอาชนะไม่ได้ ฉันก็ลองดู แม้ว่าอัตราการโจมตีที่แข็งแกร่งจะไม่สูง แต่ความเสี่ยงต่ำและผลตอบแทนสูงนี้ควบคู่ไปกับความสุขในการทำสิ่งผิด เมื่อได้สัมผัสเพียงครั้งเดียว คุณสามารถสนุกได้ทั้งวัน อันดับ 3 เครื่องมือแก้ไขสีฟ้าและสีเขียว เพิ่งจะโจมตีไม่ได้ ภารกิจไม่เสร็จ ไม่สามารถถอนตัวได้ ตามที่กล่าวกันว่าความไม่พอใจทั้งหมดในโลก เกิดจากความสามารถไม่เพียงพอในขณะนั้น ง่ายมาก ฉันจะโทรหาใครสักคน พ่อบ้าน ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง หาที่ซ่อน เล่นโทรศัพท์ รอ10 นาที ขับรถ เป็นความสุขแบบนี้ มันแพงไปหน่อย สัปดาห์หน้าอาจจะต้องกินดินอีกแล้ว อันดับ 2 3 วันถึง 10 ปี มีเทคโนโลยีในเกม เชื่อว่าผู้เล่นจำนวนมาก ไม่แปลกใจอีกต่อไป บางคนจะแสร้งทำเป็น บางคนก็ไม่แสดงแล้ว เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็ไม่มีทางเลือกจริงๆ รายงานโดยตรงและรอผล เมื่อได้รับการยืนยันแล้ว ก็จะถูกลงโทษ 3 วัน มากที่สุด 10 ปี และอุปกรณ์ที่สูญหายก็สามารถกู้คืนได้ ระบายความโกรธออกไป อันดับ 1 เพื่อน คือการกำหนดค่าสูงสุด ไม่ว่าเมื่อไหร่ สามารถเรียกเพื่อน เพื่อโจมตี 2 เกมด้วยกัน ล้วนเป็นเรื่องน่ายินดี แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องโจมตีเท่านั้น มันก็สามารถเป็นเพื่อนโจมตี ฉันวิ่งด้วยมีด พี่น้องฆ่าคน ฉันเก็บของ เพื่อนร่วมทีมต่อสู้ ฉันแกล้งทำเป็นโง่ เพื่อนเผชิญหน้า ฉันกิน 2 อัน สมกับเป็นเพื่อน คือการกำหนดค่าสูงสุดของเกม ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในเกมของคุณคืออะไร ยินดีที่จะแสดงความคิดเห็น หรือฝากข้อความ ตกลง แล้วเจอกันครั้งหน้า ลาก่อน มันทำให้ผู้คน 20 ล้านคนเข้าสู่ระบบตรงเวลาทุกวัน แม้ว่าคุณจะไม่ได้เล่นมัน คุณต้องเคยเห็นมันในวิดีโอสั้น Delta Force ใช้งานได้จริง มีทักษะ มีทุกฉากที่คนไม่ดีทำ แม้กระทั่งได้ยิน BGM บางเพลง ภาพจะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติในหัวของคุณ